HacLiT。
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับ HacLiT กันอีกแล้ววันนี้เราอยู่กับเกม Honkai Star Rail เดี๋ยว Honkai Star Rail เปลี่ยนไปวันนี้อยู่กับ Honkai Impact นะครับ Honkai Impact คือวันนี้เนี่ยเพิ่งอัพ patch มาเนาะก็จะเป็นในส่วนของ Prometheus ใช่ไหมเออ Prometheus Deus เป็นตัวจินตภาพ อ่าตัว A นะครับระดับ A ซึ่งจะมีตัวอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะ ก็ชื่ออะไรเนี่ย ก็จะเป็น Dream Weaver นะครับ Dream Weaver จากกล อันนี้เก่งกายภาพ ซึ่งกายภาพผมไม่ได้อยากจะใช้แล้วนะครับ แต่วันนี้จะมาเปิดในส่วนของ Prometheus นะครับ แต่ว่าไม่ได้มาเปิดในตัวละครนะ จะมาเปิดในส่วนของ <laughs> อาวุธ ซึ่งอ่าพอมันเป็น Prometheus เนี่ย พอมันเป็นระดับ A เนี่ย เราจะสามารถ ที่จะปั้นให้มันยังไงก็ได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ปั้นในส่วนของอ่าตัวไหน นี่ซูซานะนะครับ ได้ปั้นซูซานะไปได้อาวุธมาประจำตัว อ่าแล้วก็สติกมาประจำตัวได้มาครบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเหลือแต่ไปอัพ อาวุธอะไรเนี่ย ซึ่งน้องเป็นตัวที่แรงมากนะครับ แต่ว่าไม่ใช่แต่ว่าก็คือพอระดับ A มันแรงเนี่ยก็คือตัวมันแรงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไอระดับ A เนี่ยเดี๋ยวผมก็ค่อยๆไปเล่นแล้วก็เก็บเศษให้มันได้ก็พอนะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะเล่นกิจกรรมอะไรเดี๋ยวมันก็ได้แล้วแหละ แต่ว่าวันนี้เราจะมาลุยในส่วนของอ่าอาวุธแล้วก็สติ๊กมากัน คือที่จริงอ่ะ Honkai Star Rail จริงจริงหยวนจริงหยวนมันเพิ่งเข้าไงท่านนายพลเพิ่งเข้าเพิ่งเข้าเมื่อวานเออเมื่อวานมันเพิ่งอัปเดต วันนี้มาส่วนของ Honkai Star Rail แล้วก็มีอะไรอีกอะ Genshin Impact ใช่ไหมเออไม่รู้อ่ะโอ้โหอัปเดตเยอะมาก แต่ว่าตอนนี้ Genshin Impact ผมนี่ cancel เกมไปละนะครับไม่ไม่เล่นละกลายเป็นว่าเหลือสองเกม <laughs> เหลือสองเกม ที่จริงก็เดี๋ยว Honkai Star Rail เนี่ยเราจะไปเจอกันในคาฟกานะครับคาฟกาไม่ก็ไปเจอกันในตอนของอะไรนะ Bunny Hacker เออมันมันเรียกอะไร Silver Wolf เออไปเจอกันใน Silver Wolf นะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนเนาะแต่ตอนนี้เรามาลุยกันก่อนนี่เลยเดี๋ยวผมขอดูก่อนนี่เป็นด็อกเตอร์เมย์นะครับเมย์สร้างความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ คิว ที อี โจมตีศัตรูโจมตีโดนศัตรูจะสร้างกายภาพเสียหายเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ก็ดีอยู่นะจะได้ผมจะได้เปลี่ยนตัว อ่า เปลี่ยนตัว sup ด้วยทำลายก่อของทีมทั้งทีมจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ นี่อันนี้โอเค แล้วก็มีที่นอนหลับทันที่มันสร้างความเสียหายทั้งหมดเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดห้า เมื่อท่าไม้ตายโจมตีโดนศัตรูที่มีเกราะหรือเกราะแตกจะได้รับสถานะ Navigator นะครับ ซึ่งจะทำให้ทั้งทีมสามารถความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้น หกจุดห้า อ่า ก็คือ โฟเมดิอุสเนี่ยมันเป็นตัว มันมันมา sup มันมาเพื่อ sup นี่เลยอะไรอะ ดีวิเวอร์นะครับ มาเพื่อ sup เลยเพื่อ sup จริงๆนะ เออ เพราะว่า ดีวิเวอร์เนี่ยเป็นตัวกายภาพแล้วก็แบบเป็นตัวกายภาพที่หนักหน่วงมากนะครับ เป็นตัวกายภาพตัวกายภาพจากกลเนาะ คือตัวใหม่ที่มาเนี่ยมันก็ไอ้นี่อยู่แล้วเนาะที่เรารู้เรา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 รู้กันนะเออว่าตัวมันโหดอยู่แล้ว คือ เออ ตัวใหม่มาก็โหดตลอดติด meta ตลอด เออ มา แต่วันนี้เราจะมาเปิดในส่วนของ โฟเมติอุส กันนะครับ เพราะว่ากายภาพผมว่าผมมีมีเก่งเก่งพอแล้วนะ เออ ซึ่งรอบนี้เปิดสิบได้อีกสิบเปิดสิบได้อีกสิบเปิดสิบได้อีกห้าเปิดสิบได้อีกห้าเปิดสิบได้อีกห้าแล้วผมมีอยู่ หกพัน เพชร ซึ่งแน่ใจผมว่าผมน่าจะได้หมดทั้งตู้ ก็ไม่รู้ว่า หกพัน เพชรจะพอไหมงั้นเราไปลุยกันเลย ไป let's go สิบโลแรก ได้ตั๋วไปก่อน เปิดมา น่าจะได้เลยไหม ได้อาวุธมา เฮ้ย แต่ไอ้รอบที่แล้วที่เปิดอาวุธเราได้อาวุธคุมนะ เออ โอเค Pandora Box ได้มาละ ได้อาวุธมาก่อนแล้วครับ อืม เพราะว่ามันมีเปิดฟรีไปสิบโลด้วยตอนแรก กลายเป็นว่าเปิดมายี่สิบแล้วก็ได้อาวุธละ เออ ได้ ได้ไวเว้ย โอเค ได้มาอีกห้า เปิดไปอีก อย่างเงี้ยเป็นกัน ยัง ยังไม่มา ยังไม่มา โอ้โห อาวุธ อาวุธเกลือเยอะมาก ติ๊กมา ติ๊กมากลาง ได้พี่เมย์มา อุ้ย ได้ไวมาก เออ ได้ไวมาก โอ้โห ได้มาแล้วก็กดอีกไง เฮ้ย ไอ้ก่อนหน้านี้เนี่ย ผมเปิดตู้นี้แล้วก็ได้สติกมา ไอ้ ไอ้ตอนที่มันเปิดให้เปิดฟรีได้สติกมา อ่า ของซูซานะเนี่ยแหละ แต่ว่าเอาไปย่อยละ เออ ได้คุ้มมากตู้เนี้ย เฮ้ย สติกมาปะอ่า สติกมา โฮม ใช้กับตัวอะไร เออ อันนี้ อันนี้ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยไปหา มา เปิดอีก เปิดอีก เปิดอีกสิบ อาวุธเปิดเท่าไหร่ สองพันแปด หมดเลย เดี๋ยวอาวุธใคร เฮกซอบันนี่โอ้โหอันอันอันนี้อันนี้ล็อกเลย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปกดล็อกเฮกซอบันนี่อันนี้ผมยังไม่มีนะเนี่ยเฮ้ยดีดีดีของดีของดี เอาเดี๋ยว roll สุดท้ายเหรอสติ๊กมาอีกสักตัว สติ๊กมาอีกสักตัวแหละ นี่ไงสติ๊กมาบนเอ้ยได้ได้ดีได้ดี ล็อกเลย แล้วก็ <laughs> ตัวหมดแล้วเหรอ หก roll ผมเชื่อว่าหก roll นี้เราจะสามารถได้ พี่เมย์มันแน่นอนนะครับไป let's go เลย ได้ประมาณแปด roll แปด roll สุดท้าย ห้าสี่ แปด roll สุดท้าย แป๊บนึงนะ มากลับมากันต่อ อ่า เท่าไหร่ละเหลืออีกสี่ห้า ประมาณห้า จะออกไหมเนี่ยออกเถอะ แล้วออกอาวุธ ออกมาให้ย่อย ออกอาวุธมาให้ย่อยอาวุธนี่เอาอีกแล้วรอบที่แล้วก็สองอัน เออ ยังไม่ออกอีกอีกรอบหนึ่งแล้วก็กดน่าจะได้อีกสองสองมีเพชรน่าจะพออยู่ โอเคสิบเจ็ด สิบหกไม่น่า ออกเถอะ อีกนิดหนึ่งโอ้โหต้องมาเล่นนอกรอบใช่ไหมเนี่ยคือในคลิปไม่ให้ไม่ให้หมดต้องมาเล่นนอกรอบเอา โอ้โหเออเกรียมแต่แต่ได้มาโอ้โหอะไรเนี่ยได้มาเนี่ยอ๋อ เป็น คูปอง ถ้าได้พันแปด ได้เลือกตัวซึ่งตัวเมตาทั้งนั้นเลย เออทุยจะได้ตัวเนี้ยได้ตัวเนี้ยจะเอาไป อ่าอะไรอะไปแลกไปแลกในร้านได้นี่แลกอาวุธในร้านได้ซึ่งบางอันมันก็ น่าได้นะแต่บางอันมันก็มีแล้วอะ Echo of Paradise เจอมีแล้ว ลาน่าแฟนตาซีก็มีของน้องอะไรวะของโคโคอะไรวะจำชื่อไม่ได้ เอออันนี้ก็มีแล้วอันนี้ไม่มีไม่มีตัวด้วย อันนี้ฟอลคอนใส่ให้บนเนี้ยร่างโตอันนี้คีวิชวลให้แฮชเชอร์เฟรมได้แฮชเชอร์เฟรมโอ้ก็มีอาวุธเยอะเนาะสำหรับคนที่เปิด gacha แล้วก็คือเปิดไม่พอก็จะได้ของตรงนี้ไปด้วยเนาะ เนี่ย ก็จะได้ของตรงนี้ไปด้วยเปิด ยิ่งเปิดเยอะยิ่งได้อะอือบอกเลยว่ายิ่งเปิดเยอะยิ่งได้นะครับก็ใครใครเป็นสาย gacha แล้วอยากจะเปิดเนี่ยก็ได้เนาะเออ สี่สิบอืมแลกได้เลยเหรอแลกได้เลยเหรอแต่ไม่ค่อยคุ้มนะ เอออันนี้จะเป็น skin อ๋อ skin โอ้
戦闘は本当に苦
เฮ้ย skin สวยอยู่นะ เฮ้ยใช้ได้
どうだ。
skin ม่วงอันนี้ Hacksaw Bunny ผมผมมีแล้วอะ
プレゼント？四角さん、この衣装はどうかしら。
อันนี้ไม่ได้ไม่ค่อยได้เล่นแต่อันนี้เป็นชุดที่แบบโอ้กี่น่ารักด้วยอ่ะเออแต่ว่ามันก็ต้องห้าร้อยก็ต้องไปเล่นเพิ่มนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ได้ไปพอเยอะพอสมควรเนาะเออดูดิได้นี้มาซึ่งมันต้องไปแปลงรูปปะโอ้ยแปลงรูปแปลงรูปได้เหรออ๋อสวยเลยเพราะว่าอันที่แล้วนี่แปลแปลรูปไม่ได้แปลรูปไม่ได้แล้วก็สติ๊กมามาอ่ะไม่ใช่ดิอยู่ไหนวะอันใหม่นี่ไงเมนี่ได้เมมาครับเดเมสติ๊กมาสองอันเนาะตัวมันจินตภาพอ่าผมยังไม่ได้ดูอันนี้เลยว่าเซต combo ใช้ท่าไม่ตายทั้งทีมสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หากใช้หาก skill ทำงานซ้ำจะ reset ระยะเวลาของ skill เมื่อใช้โดย Terminal I นะครับ Terminal I ศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ด หากสวมใส่ stigma ชิ้นล่างชิ้นล่างนะชิ้นล่างของเซตนี้เมื่อใช้ท่าไม้ตายโจมตีศัตรูโดนศัตรูจะได้รับสถานะ Navigator ซึ่งจะทำให้ทางทีมสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ชิ้นล่างเรามีไหมผมว่าได้ชิ้นกลางมานะเนี่ยชิ้นกลางจริงด้วยไม่มีชิ้นล่างอะเออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเล่นเพิ่มสามสามชิ้นนะครับ combo สามชิ้นจะทำลายเกาะทั้งของอะไรพลังทำลายเกาะของทั้งทีมเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหก็คือไอตัวหุ่นยนต์นี่ไอตัวเกาะหนาๆนี่คือเจอนี้ไปคือแบบป้างแล้วก็ไป combo กับไอ Dream Weaver ปังปังปังโอ้โหมันคือการทำลายเกาะทำลายล้างเกาะแบบสุดๆตูทั้งหมดในสนามจะได้รับความเสียหายกายภาพเพิ่มตูทั้งหมดเออถูกแล้วได้รับความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หาก skill ทำงานซ้ำจะ reset เป็นระยะเวลาของ skill จาก ยี่สิบ วิก็ทำมัน skill มาทำงานซ้ำก็ reset ไปเรื่อยๆก็จนกว่ามึงจะตายกันไปข้างหนึ่งว่างั้นเถอะเนาะเออแล้วก็มี stigma นี้นะครับ stigma home ซึ่งยังไม่รู้ว่าใช้กับอะไรเนาะ ไม่ทราบเหมือนกันเออแต่ว่าก็น่าจะหมด patch ของเกียร์หน้าไปแล้วนะครับเพราะตอนนี้เข้าสู่ patch หกจุดเจ็ด แล้วนะแล้วก็เป็นการที่เราจะได้เจอกับตัวใหม่ๆซึ่งนี้จะมีตัวมาใหม่อ่าใน patch หน้าเอ้ยในตู้รอบหน้านะครับก็น่าจะเป็นจิกุเระเนาะซึ่งจะเป็นตัวละครห้าดาวถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะห้าดาวไม่ก็สี่ดาวนะครับแล้วก็จะเป็นตัวละครที่สามารถอ่าเป็นปืนเป็นตัวละครใช้ปืนธาตุน้ำแข็งนะถ้าดูจากบริบทในเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยน่าจะตัวละครธาตุน้ำแข็งนะเพราะตอนนี้เข้าบทที่สามสิบเจ็ดแล้วก็หวังว่าทุกคนจะอ่ายังคอยรักและก็คิดถึงเนาะก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับก็ยังคงคิดถึงเคียน่าแล้วก็ เหล่าผู้พ้องของเคียน่าเสมอนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปแล้ว เจอใหม่กับ Honkai Star Rail กับ Silver Wolf นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วเจอใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย